มาเด้อพี่น้องมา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 อันนี้บ่าวเอกจะพาทุกคนมากิน อ่าขนมจีนหรือขนมเส้นทุกคนเนาะ อ่ะมากินขนมเส้นกันเนี่ยมาเบิ่งน้ำมันเนี่ย น้ำคนคนเบิ่งก่อนน้ำมันโอ้ย ควันตุยๆทุกคนเลย อืม คือจะเป็นตาแซ่บทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินขนมเส้นนำกันมากินขนมจีนนำกัน เอ้ทุกคน นี่ผักเฮามี ถั่วงอกกับ อ่าผักกาดขาวทุกคนนี่ขนมจีนของเรานี่ขนมจีน แล้วก็มีถั่วหั่นแล้วเรียบร้อยนะทุกคนเนาะไปไปกินกันเลย สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายเบิร์ดสุภูสุคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพอกับบ่าวเอกบ้านนา Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ มื้อนี้ บ่ได้มาเฮ็ดหยังหลายทุกคนมาทุกคนมากินขนมจีนอ่ะมากินข้าวกินข้าวเช้าทุกคนนี่มีขนมจีน เด้อขนมจีนเด้อนี่ อ่าแล้วก็จะมีถั่วนี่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 ถั่วหั่นแล้ว แล้วก็จะมีผักนี่ ถั่วงอกถั่วงอกทุกคนขาดบ่ได้เด้ผักนี่ขาดบ่ได้นะการกินขนมจีนหรือว่ากินก๋วยเตี๋ยวบ่าวเอกนี่นี่ผักกาดขาวหั่นให้เรียบร้อย อ่าฝีมือของ สาวต้อยทุกคน นี่ขนมจีนนี่ทุกคน นี่นี่เบิ่งน้ำมันนี่น้ำตุ้ยๆมันอยู่ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่นี่ นี่ นี่นี่ นี่กำลังตักอยู่นี่ทุกคนนี่หมอนี่ นี่ทุกคนเบิ่งนี่ โอ้ยควัน อุยตุยอุยตุยอยู่ โอ้ยน้ำลายไหลเลยทุกคนนี่ขนาดยังบ่ทันตัก บ่ไหวเลยทุกคนจวดเลยมามามาทุกคน มาเด้อมาเด้อเสิร์นแซ่บนำกันมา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  นี่ทุกคนจานบ่เอก บวง นี่ปาบเข้าไปนี่ อ๋อใส่มือ ขออนุญาตใส่มือเด้อทุกคนเด้อ ขออนุญาตใส่มือทุกคนขออนุญาตใส่มือ ขออนุญาตใส่มือเด้อล้างเรียบร้อยแล้วมือนะ นี่เอาถั่วใส่ ผักกาดขาวใส่ทุกคนเอาไว้ผักกาดเนาะกะหล่ำปีกะหล่ำปี อ่าผักกะหล่ำปีนั่นเองทุกคนนี่ ถั่วงอกถั่วงอกไฮไลท์ ต่อไปตักน้ำยาทุกคนนี่นี่นี่เอาไปกินประมาณนี้นะทุกคน อ่าตักเลยนะ แต่บ่าวเอกไม่ชอบกินเลือดนะทุกคน เอกไม่ชอบกินเลือดอืม อืมหอมอุยหุยมากเลย ฝีมือสาวต้อย น้องต้อยน้องต้อย อืม มาเด้อทุกคนเนาะอย่าลืมเด้อก่อนชมคลิปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อจะได้บ่พลาดคลิปที่ไปทำลงในช่องเนาะทุกคนเนาะ มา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 กินข้าวนำกันทุกคนมาเด้อมาเด้อกินข้าวกัน พอไหวแล้ว อืมนี่ทุกคนเอกตักมาแล้วเนี่ยนี่กับเอก มามามาทุกคน มาเด้อ มาเด้อมาเด้อ ดาว ต่อยไปใส่ล่ะ มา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  ว้ายนั่งกินผู้เดียวมันบ่แซ่บด้ามานั่งกินนำกันเนี่ยนะจะได้มีหมู่เบาเนี่ย มามามาต่อยต่อยต่อยมาต่อย มานะโอ้ย เฮ็ดแล้วบ่กินทุกคนสาวต้อยเป็นคนเฮ็ดแล้วแต่ละบ่กินวะ เห็นเห็นตำยังปุ๊ตั้งแต่เช้าก๊อกตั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 ้งแต่ โมงทุกคน นี่ มานะมานะเฮ้ยมานั่งกินนำกันเนี่ย เว้ยมานั่งกินผู้เดียวเว้าผู้เดียวเขาเขาสิว่าเฮาพี่บ่าตัว นะทุกคนมามากิน ขอชิม ยังไม่ได้กินนะทุกคนอันนี้เขาปรุงก่อน คนก่อน ใครยังไม่ได้ชิมเลย ลองชิมนะ อืม แซ่บแซ่บทุกคน ค่อนข้างเผ็ด <laughs> ทานดาวดาวต่อยมักเผ็ดทุกคน มาทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อนะ อืม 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 โอ้เผ็ดอีหลีทุกคน มื้อนี้ นุนดากับสาวต่อยเฮ็ดน้ำ ขนมจีนเผ็ด อืม แต่ก็แซ่บ เผ็ดแซ่บ อืม ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด คัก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  มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากินนำกัน ขนมจีนขนมจีน หรือภาษาลาวเอิ้นว่าข้าวปุ้น ภาษาไทยเรียกว่าขนมจีน จริงๆแล้วมันไม่ใช่มาจากประเทศจีนนะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยแหละ <laughs> แต่ทำไมเราเรียกว่าขนมจีนก็ไม่รู้ <laughs> เพื่ออะไรนะเรียกขนมจีน งงอยู่ จริงๆทำไมไม่เรียกขนมไทยก็ไม่ถูกกันนะ แต่ลาวเอิ้นข้าวปุ้นเลยบ่ฮู้ แต่ว่ามันปุ้นจังใดก็น่าจะเป็นก็บ่เข้าใจความหมายคือกันเฮาก็บ่ฮู้เฮาก็เลยบ่บอกว่ามันปุ้นจังได อืมเลือด ซุปเปอร์ตีนไก่ อืม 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 แมงวันแมงวี มาตอมทำไมไหมเนี่ย อืมทุกคนเนี่ย อืม อืม <coughs> อืม แซ่บแซ่บแซ่บเผ็ด อืม คิดฮอดเอ่ยแพ้เด้ กินข้าวปุ้น กินฮอดเจแล้วลำหนักสุดใจ อืม เวลานั่งกินขนมจีนอ่ะนึกถึงพี่แพรหรือ พี่สาวแพรคนโก้ทุกคนอืมซึ่ง ที่เขาชอบกินมาก อืมนั่งกินคนเดียวไม่อร่อยทุกคน ไม่มีคนคุยด้วย <laughs> นั่งคุยกับเอซีอยู่คนเดียวเดี๋ยวคนข้างบ้านเรียกว่าบ้าเอกอ่าไม่ค่อยเต็มเป็นบ้า <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน นั่งนั่งกินนั่งคุยอยู่คนเดียว คนอื่นเขาจะว่ายังไงก็ช่าง <laughs> เป็นความสุข อยากให้ เอฟ ซี มีความสุขนำนะ บ่ต้องซีเรียสหยังหลายในชีวิต อย่าไปทุกข์อย่าไปเศร้ามีความสุข กินเดี๋ยวค่อยมีความสุข เนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยน้องนุชดาวสวัสดีมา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 ผ่าตั้งโดนบอกมาเถอะเตรียม
สบายดีเด้ อ เฮ็ดงานอยู่พี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นนะ
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
งาน สาวต่อยไปใช่ล่ะ
สตอยจะหน่อยมา มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ผู้เฮ็ดแล้วบ่กินผู้กินบ่เฮ็ดอันนี้นายบ่ได้เฮ็ดนะกินก้อนหมูดูเบิ่งนี่เอาเปรียบหมู่บ่
อ่ากิโลดกิโลดบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเปรียบหมู่มามาเข้ากล้องนะ
คนเฮาบ่ว่ากัน
เข้าทางนี้มา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อืมมาให้ เอฟ ซี บ่าวเอกเห็นนายนะ
อืมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะท่านผู้ชม
อืมไม่อาบน้ำก็รักเหมือนเดิมนั่นแหละ
ยังไม่ ยังไม่สวยเลย
ไม่สวยก็รักเนาะแนวคนมันมักเนาะทุกคน
โอ้ ขี้เดียดดิ
อ้าว
สบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอบคุณครับ พยายามเบิ่งให้ผ่านชั่วโมงไหนได้ทุกคนเด้ออีกน้อยเดียวจะผ่านแล้ว ดีใจขั้นต้นคือผ่านผู้ติดตาม หนึ่งพัน Subscribe ดีใจแล้ว ต่อไปชั่วโมงทุกคน ถ้าชั่วโมงมาผ่านชั่วโมงปั๊บต่อไปได้พินมาโอ้ย โคตรฟินทุกคนมีความสุข กขอบคุณ เอฟ ซี อ่าทุกคนเนาะ ที่ให้การสนับสนุนในการ support ตลอดเวลา ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนน่ารักมาให้กำลังใจมาติดตามมาคอมเมนต์ อ่าเกือบทุกคลิป ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณอย่างจากใจบ่าวเอกเนาะ ก็อย่างว่าในการที่เราจะทำ YouTube หรือเราจะทำ อะไรสักอย่างนะถ้ามันขาดคนสนับสนุนขาดคน support อย่างเงี้ยทุกคนมันน้อยคนที่จะแบบเกิดนะ อ่าเป็นว่าถ้า พูดถึงแล้ว เอฟ ซี เนี่ยคือเป็นผู้มีพระคุณอ่าทุกท่านทุกคนเลยไม่ว่าจะดูเล็กดูน้อยดูหนึ่งนาทีสองนาทีดูเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นทุกคนคือเป็น เอฟ ซี คือเป็นผู้สนับสนุนให้กับบ่าวเอกหรือกับน้องดวงดาวอะไรก็ตามคือทุกคนมีผู้ผู้มีพระคุณ อ่าผู้เป็นสปอนเซอร์ให้เองไม่จำเป็นต้องมีสปอนเซอร์เอาเป็นเงินเป็นทองก็ทุกคนเข้ามารับชมคลิปมาดู อ่า อ่าคลิปที่ทำลงในช่องแล้วก็มีการคอมเมนต์มีการอะไรเนี่ยมีการ เดี๋ยวชมกันนี้ก็มีความสุขแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่ มากินขนมจีนอ่าให้ทุกคนอ่าดูอ่ากันเนาะว่าเออ ทุกวินาที ขอให้ทุกท่านทุกคนอ่ามีความสุขในการใช้ชีวิตเนาะ ไม่ต้องไปซีเรียสไม่จำเป็นว่าเออซึ่งบ่าวเองนะก็ไม่ได้ซีเรียสการใช้ชีวิตบางทีอาจจะเป็นเพราะว่า เราไม่ค่อย อ่า อ่ายังไงอ่ะคือเราบวชมาเนาะเรา รู้สึกว่าการที่จะเราจะไปอะไรกับชีวิตมากมายมาทำให้เราเกิดทุกข์ ก็เลยก็ช่างมันไปไหลช่างมันมันบ้างเนาะทุกคนเนาะ ก็ก่อนจบคลิปทุกคน ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์อ่ากดแชร์แล้วก็กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไปทำลงในช่องเนาะวันนี้ขอขอตัว ไปกินข้าวปุ้นต่อทุกคนเด้อขออนุญาตขอตัว ไปกินขนมจีนต่อนะครับทุกคนวันนี้ขอลาทุกท่านทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ